สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแนะนำช่องใหม่ เป็นช่องที่นุชทำขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น เป็นช่องที่จะว่ามีสาระก็มีนะ แต่จะว่าไม่มีสาระเลยก็ได้ คือเป็นการพูดคุยระหว่างนุชกับเด็กในสังกัด <laughs> คือเหมือนกับว่าปกตินุชจะต้องออกเดินทางบ่อย แล้วในการเดินทางมันก็จะมีการพูดคุยหยอกล้อกัน หรือการเสวนาการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปกติทั่วไปนะคะ อันนี้ฟังนิดนึงนะ ถ้าใครอยากดูอะไรที่แบบมันคลายเครียด มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็แนะนำว่าให้กดติดตามหน่อยนะคะ คือการตัดต่อมันอาจจะยังไม่เนียนเท่าไหร่ เพราะว่าแนวนี้นุชเพิ่งทำครั้งแรก มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าไม่ถูกใจอะไรยังไง หรืออยากให้แก้ไขอะไรตรงไหนก็สามารถเม้นมาคุยกันใต้คลิป เม้นมาบอกกันใต้คลิปนิดนึงนะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะ ถ้าใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ไม่เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น เป็นช่องที่นุชอยากทำขึ้นมาเองเฉยๆ เพราะว่า <laughs> เราทุกคนจะได้รู้ในอีกมุมหนึ่ง ในมุมที่นุชไม่ได้แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์นะคะ ว่า อันจริงๆอ่ะนุชก็ไม่ได้เป็นคนซีเรียสกับชีวิตอะไรมากมายขนาดนั้น ออกจะเป็นคนที่ โกโก้บวมบวมบ้องบ้องด้วย นะ โอเคนะคะ ฝากช่องด้วยละกันนะ เดี๋ยวขอแจก wallet เลยละกัน มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่แจกซองที่ว่าเป็น100คนได้ไหม อันก็เลยบอกได้ครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตหาอีกสักวันสองวันนะ เดี๋ยวพี่เอามาแจกให้ ในเมื่อนุชหาเงินได้แล้วก็ตามสัญญานะคะ นุชเอามาแจก wallet ให้นะ จำนวนที่ได้รับก็คือ110วอหรือ110บาท ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับก็คือ100คนนะคะ การแจกแบบนี้มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า ไม่ทักขอเครดิต ไม่ทักไปขอ wallet นะคะ ส่วนใครที่ จะติดต่อสอบถามเรื่องไหน ขอความกรุณานะคะ ขอความกรุณาว่าแคปรูปไปถามนิดนึง ไม่ใช่เราทักไปแล้วบอกว่าเล่นยังไงสมัครยังไง พอนุชบอกว่าให้ไปอ่านที่ นุชบอกไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะออกบอกว่าไม่สมัครก็ได้ ไม่เล่นก็ได้ ไม่ถามก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นะ ถ้าเราอ่านแล้วเราสอบถาม เราทำตามที่ นุชได้บอกไว้ แคปรูปมาถามสิว่ามันอะไรยังไง เดี๋ยวนุชก็จะบอกให้ แต่ถ้ามีแต่คำถามแบบนี้ ไม่สามารถตอบได้ค่ะ เพราะว่านุชไม่ได้ลงแค่เว็บเดียวหรือแอปเดียวนะคะ อันนี้คิดถึงความเป็นจริงด้วยนะ คลิปนี้ก็มาแจก wallet แล้วก็มาฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะ ถ้าใครอยากหาเงินออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นถอนเข้าธนาคาร ถอนเข้า wallet ถอนเข้า PayPal ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ Money ออนไลน์ แล้วก็ Free Studio ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ